สวัสดีครับ ผมโมนิกามาแนะนำลายภูไทง่ายนิดเดียวอาจารย์ยุทธนะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ ครับผมเพราะคลิปที่แล้วผมก็เรียนให้เบื้องแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีอยู่7บรรทัดนะครับ ยาวเนี่ยจะเรียนบนเดียวนะครับ โน้ตก็ประมาณนี้นะครับ มาฝึกกันนะครับ สำหรับผู้ใดต้องการพิมพ์ไว้ฝึกนะครับ ลองสั่งทักเข้ามานะครับ ผมก็มีให้นะครับ มีจำนายใจให้นะครับตอนนี้ตั้งคีย์ B นะครับ ลองเบิ่งนะครับ บรรทัดแรกครับ โดมีซอลลาโดดึนมีเลโดลาซอลลาบรรทัดที่1ครับ เป็นโดดึนดีดดีดดีดลง แล้วก็ดึงนะครับ เอาไหมครับ โดมีซอลลาโดดึนมีเลโดลาซอลลา บรรทัดที่1ใหม่ที่ โดมีซอลลาโดดึนมีเลโดลาซอลลา บรรทัดที่2ครับ มีซอนโดเลมีเต้ามี ลามีเต้าเลมีเต้ามีเสียงผมอาจสิเพี้ยนเลยนะครับ เอามีซอนโดเลมีเต้ามี ลามีเต้าเลมีเต้ามี เบิ่งแค่นี้ครับ มีซอนโดเลมีเต้ามี ลามีเต้าเลมีเต้ามี ประมาณนี้นะครับ ไปจะเลี้ยวนะครับบรรทัดที่3นะครับ ลาซอนเตวเล เตวเลมีซอนลาตรง นี้เลยเลี้ยวนะครับ ลาซอนเตว ลาซอนเตวเลซอนเลมีซอนลา ลาซอนเตวเลเตวเลมีซอนลา นะครับเป็นบรรทัดที่3ลาซอนแตว เลแตวเลมีซอนลาต่อไปบรรทัดที่4มีเลโดลาซอนลา ครับ อยู่ต่อกันนะครับ มีเลโดลาซอนลาโดมีซอนลาโดลานะครับบรรทัดที่4ครับมีเลโดลาซอนลา โดมีซอนลาโดลา นะครับมีเลโดลาซอนลา โดมีซอนลา โดลา โอเคครับ มีเรโดลาซอลลาโดมีซอลลาโดลา บรรทัดที่5ครับ โดลาโดโดเรมีซอลมี โดลาโดโดขึ้นเสียงสองนะครับโดลาโดโดเรมีแถวมีนะครับอีกทีหนึ่ง ต่อลาซอนแตวเรซอนเรมีซอนมี ผู้ใดโน้ตมีโน้ตอยู่นะก็สิเข้าใจนะครับเบิ่งโน้ตไปพร้อมครับ ไม่ใช่ครับโดลาโดโดเรมีซอนมีลาซอนแตวเรซอนเรมีแตวมี หกครับมีเรโดลาซอนลา สิออกแล้วนะครับ หกมีเรโดลาซอนลา หก หกครับมีเรโดลาซอนลาบรรทัดสุดท้ายครับโดลามีเรโดลาซอนลา โดลา โดลามีเรโดลาซอนลา ต่อกันครับ1 ถึง 7ครับ โดมีซอนลาโดดึนมีเรโดลาซอนลามีซอนโดเรมีเต้ามีลามีเต้าเรมีเต้ามีลาซอนเต้าเร เรมีซอนลา มีเรโดลาซอนลา โดมีซอนลาโดลาโดลาโดโดเรมีซอนมีลาซอนเต้าเรซอนเรมีซอนมี มีเรโดลาซอนลาโดลามีเรโดลาซอนลา ประมาณนี้นะครับสิยาวแน่นะครับก็ฝึกเอานะครับ โน้ตก็มีให้พร้อมนะครับไปลองฝึกเบิ่งครับ มีโน้ตก็สิได้เข้าใจอยู่หรอกครับ ประมาณนี้ครับฝากไปฝึกครับ